เกิดกับตายนายกับข้า ขอกันมา จะลูก โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อมึงมาตายนั้นบ่พอแม่นอะไรก็บ่เห็นนะ โอ้ยพ่อ เอ้ยเพิ่นยังว่าสิเป็นนายและเป็นเจ้า เหลือเป็นสงฆ์ ผู้ทรงข้า พ่อเสีย แม่พ่อเหนื่อยเป็นชาวไรหรือชาวนายกรรมก่อนโปตำต่อยก็หามุมดอกเมียง แม่ปทุมมาเอ้ยเพิ่นว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่นเล่นเกินพวกดังละครหนังบ่ได้น้อง แนวหมู่นั้นสายหยังก็แสดงแต่งมาได้เป็นเรื่อง บาดคุณแม่พรพอสี ตายจน ตายจนเสียง เหลืออยู่เพียง แต่สากเท่าน้อพ่อน้อ แม่ แม่ตายจากลูกตายจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา แม่ปฐมมาเอ้ยแม่มาตายไปนั้นโลดบอกเคยตั้งแต่ตอนไม่ไปคา ยังมี สิกลับ มา ยังมีสิกลับเต้าดอกแม่เอ้ย โอ้ยพวกลูกชายลูกสาวเพิ่นไปหาเที่ยวข้างก็ยังได้ดอกไว้มา พอสีเอ้ยคันว่าพอไปไหน ยังสิได้กลับมา แม่พอเอาไปนะก็ยังได้กลับบ้าน เกิดมาทรมานให้ แนว บ่าแม่เฮาตาย แนวว่าพอเฮามาตายบ่มีสิฟื้นตื่น ไปเดี๋ยวน้อบ่มี ว่าสิฟื้นขึ้นมาได้ดอกดังอังเง พอเสีย แม่พ่อเหนื่อยโลกของแม่ โลกของพ่อมาคิดเห็นตั้งแต่ครั้ง นางแต่ข้าวก่อนบ่ทันตายเด้อน้อง เคยอาศัยไผเพียงเพื่องกันขยันสวย ตั้งแต่ข้าวว่าหันมวยการงาน เจ้ากะบ่การก่อน้อแม่พรน้อง พ่อสีเอ๋ย ลูกของเจ้าหลานของเจ้า มาคิดฮอดเด้อน้อ เคยกินข้าวดอกความพาย เคยกินปลาดอกความถ้วย เคยกินกล้วยดอกความหวี ว่าโอ้น้อ น้อแม่น้อ น้อพ่อน้อง ลูกสาว ลูกชายพ่อ มาคิดเห็นตั้งแต่กี้ แต่ตอนลูกยังเป็นเด็ก แม่พรเอ๋ย พ่อสีเอ๋ย แม่ปทุมมาเอ๋ย ลูกเจ้ายังเล็กกันเกิดมาดูปาง ลูกเจ้ากินบ่เป็น อีแม่พรก็ยังป้อนนะ ลูกเจ้านอนบ่หลับ อีพ่อสีก็ยังกล่อม แม่ทุมมาเอ๋ย ถนอมเลี้ยงลูกหลานเจ้าออกจนใหญ่ ยามลูกเต้านั้นใหญ่แล้วมาตายจ้อยดอกจากไป นี่ยังปล่อยตั้งแต่ลูกของเจ้า บ่ว่าสิเป็นแม่นาลีพ่อลุน แล้วก็พ่อสุดใจ แม่ประนอมกับญาติพี่น้องทั้งลูกหลานเจ้านี่เล่าไว้ ให้หำละกำอก หาความสุขบ่มีเลย แต่เจ้าตายไปนั้น ตกกลางคืนโลกาปะเนียนงากลางเว็นมา ลูกหลานเบิ่งตั้งแต่ลูก เด้อน้อแม่พรเอ๋ย พ่อสีเอ๋ย โอ้ยน้อแม่ โอ้ยน้อพ่อ ลูกของเจ้านั้นแม่ ลูกผู้ใหญ่ยกมาจูบข้างขวา ลูกผู้กลางยกมาจูบข้างซ้าย ลูกผู้น้องยกขึ้นแล้ว บายแล้วบ่อยากวาง ในมื้อนี้ ลูกหลานหลาน ญาติพี่น้องคิดฮอดหลาย จั่งได้พากันสร้างอุทิศส่วนกุศลหา พ่อสีเอ๋ย แม่พรเอ๋ย แม่ปทุมมาเอ๋ย ให้เจ้ามารองรับกส่วนบุญนำด้วย แม่นเจ้าทรมานไหม ในอบายกะแล้วจ้าเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ อยู่นาโลกเหลือปากปลายโตเจ้าดอกดวนมา ว่ามาเด้อ มาเด้อ วิญญาณพ่อศรีแม่พร สวัสดิ์เอื้อเอ๋ย แม่ย่าปทุมมาสวัสดิ์เอื้อเอ๋ย แม่นบ่วิญญาณเจ้า มาทางไหนน้อกะแล้วจาง มาบ่เห็นรูปร่างลูกหลานเจ้ากะบ่ถือ ถือว่าในมื้อนี้เป็นมื้อแม่นมาใช้ แนวใดๆ ลูกเต้าหลานอามาคบกันแต่งมารอท่า ว่ามาเด้อ พ่อศรีแม่พร สวัสดิ์เอื้อแม่ปทุมมาสวัสดิ์เอื้อเอ้ย
มาจังซี่
มาดู
เอาลุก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 เร็วลุก
มากินข้าวกินปลาเด้อ
จะสวนทางเด้อ ย่างนำก
เอิ้นซอยกันแน่เด้อ ผูกเส้นเดียว
องค์ละเส้นเด้อ โยมจะเข้าใจยากเด้อ องค์ละเส้น
เอาเลย ของเอาเลย
เออ พาดเอา บ่ต้องผูก
ว่ามาเด้อ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
เด้อแม่เด้อ ลุกขึ้น กันจะมาฮอดแล้ว แม่พรเจ้ากะอย่าได้ย้าน แม่ทุมมาเจ้ากะอย่าได้ย้าน ให้เดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาลอกันอยู่ตามสายหัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมันสิคำเด้อแม่เด้อ โอ้ยน้อ พ่อมาฟังเทศน์ฟังธรรมนำพวกลูกและเต้า นำลูกหลานแห่งเจ้าของเฮานี่อย่าอยู่นาน ว่ามาเด้อ มาเด้อ เอิ้นซอยแน่เปีย พ่อศรีเอ้ย แม่พร สวัสดิ์เอื้อเอ๋ย ปทุมมาสวัสดิ์เอื้อเอ๋ย คันแม่นมาฮอดแล้วเจ้ากะอย่าได้ย้าน ให้เดินผ่านมาทางใน อย่าไปมัวเมาลอกันอยู่ตามสายหัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมันสิคำ โอ้ยเด้อน้อ มาฟังเทศน์ฟังธรรมนำพวกหลานกันหมู่เจ้า มาถอนอย่าอยู่ดน จังว่าในมื้อนี้กันจะมาฮอดน้ำ ให้เจ้าไต่ขัวมา กันจะมาฮอดไฮ่อย่าไปต้นป่าหญ้าคาเด้อแม่เด้อ คันจะมาทางนาอย่าไปต้นอยู่ป่าเขา อีแม่เอ๋ย พ่อเอ๋ย กันจะมาฮอดแล้ว อยากกินจี ลูกสาวใหญ่ ลูกชายใหญ่กะสิแล่นไปหา คันเจ้าอยากกินปลา ลูกสาวน้อยกะสิแล่นไปแต่ง อยากกินอ่อมอยากกินแกง แนวใดดี ลูกและเต้าสิหาต้อนกูสู่แนว ในมื้อนี้ดวงวิญญาณของคุณพ่อศรีแม่พร คุณแม่ปทุมมาสวัสดิ์เดือ คือสิมาดอกถึงแล้ว เสียงแซวแซวญาติพี่น้องกะชมซื่น ลูกหลานเจ้าแตกเปิ้นแน่เปิ้นสิมาแท้ดอกอีหลี บ่เป็นหยัง แต่ว่าในมื้อนี้เนี่ย กันแม่นมาถึงแล้วจังสี กะสิไหว้พระพรในพระพรชัยซ้ำสากร สิไหว้ให้แม่พรพ่อศรี แม่ปทุมมาพ่อปนมดมอดเปลี่ยนได้ไปขึ้นสู่สวรรค์ สาธุเด้อเด้อละแม่ สาธุเด้อเด้อละพ่อ ยามเมื่อเจ้าตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์แน่เด้อ คันแม่นเจ้าถึงสุขใกล้สุขจริง ยิ่งสิสมดังใจปอง ให้ได้ไปเมืองแมน โอ้ย โอ้ย อยู่สวรรค์บนฟ้า เทวดามาล้อมสิเป็นแถวทันที ให้ว่าคำถวายสะก่อน บ่ซั่นก็ใส่ไปเลยก็ได้แม่ สิถวายกัณฑ์ใหญ่เลยติ กัณฑ์เทศน์บูชาธรรมมีบ่ กล้วยอ้อยสอยไข่ ข้าวสารอาหารแห้งแต่งบ่ หรือเพิ่นบ่เคยแต่ง อันบ่เคยแต่งก็บ่เป็นหยัง บัดสิเมียก็สิอุ้มบ่กล้วยจักเทื่อดอก โอ้ยน้อ มื้อนี้ข่อยบุญนำโยปลาโซดอกโยสวย ไอ้อีกอันหนึ่งให้กันสวรรค์ชั้นฟ้าไปเห็นหน้าพ่อภาษี ซาสิมาภายหน้าภาษีอันลงมาโปรดกันบ่มี อีกอันหนึ่งให้กลับขึ้นมาเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นย่าเป็นยายของลูกเต้าของแห่งเจ้าดังเขา นี่เด้อเจ้าอีพ่อสีอีแม่พ่อเอ้ย นอกจากนี้ผู้ทำบุญมื้อนี้ก็คือดังกันเดียวกัน ให้มีสรรเสริญโสกำมังมีดีล้น มีรถยนต์มีล้อ พระราโซดอกโนทรง บุญมื้อนี้ไก่ซาปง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  ดังปงปงปง เพราะปันป่าดอกดวงดินกะแน่เด้อ ยามมาเจ้านอนคว่ำอย่าฝันพ้อผีพาย ว่าพ่อเจ้านอนหงายอย่าฝันละพ้อผีเป่า ตื่นมา เศร้ากระเป๋าเจ้าล้วนแต่เงิน โอ้ โอ้ แล้วพวกโยมแม่โยมพ่อโยมเอื้อยโยมอ้ายอยู่นี่ก็คือดังเดียวกันดอกแน่เด้อ ให้มีสรรเสริญโสกำมังมีดีล้น อย่ามาทำการค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่าย ขายเป็ดย่างไก่ย่างสตางค์นั่นในลังโฮม ขายขนมข้าวต้มผัดหมี่แตงโมสิงคโปร์ขนมปังข้าวต้มกะเด็กกะเล็กกะเสกกะละน้องละขายซอย นาฬิกาเสื้อใหม่เงินในไหลเล่น เล่น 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 ข้าวตองเจ้าผู้ละแสน 200,000 โอ้ย คือบ่นบเอาแน่ละ สาธุแน่แม่ละ สาธุ 300,000 สี่เกตแน่เด้อ เอาละเนาะ เนาะ แม่บอกไปไหลมันกะลา เวลามันกะไหล งานเดือนปัดยังโยกไก่หลานทั้งสามโยบ่ได้ดอกงานหน้าเปิ้นจนมา อาจจะมีงานหน้า งานหลังมา จังโทรหากันใหม่เด้อแม่เด้อ มื้อนี้ขอลาไกล ลาก่อนเด้อพวกพี่น้อง ลาก่อนเด้อพวกพี่น้อง สำรองข่อย ที่ห่างไกลแล้วล่ะนา ศรัทธา โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อโยมพ่อโยมแม่เอ้ย ให้อยู่ดีมีสุข สุขผู้สุขคนเด้อ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี โอ้ย นา โอ้ย นา โอ้ย นา